ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าการเพิ่มพลังแบบส่งต่อคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับ จากต้นคลิปนะครับ ทุกคนคงสงสัยเนาะว่าการเพิ่มพลังแบบส่งต่อคืออะไร คลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ การเพิ่มพลังแบบส่งต่อนะครับ ก็คือการส่งต่อพลังของอุปกรณ์ระดับตำนานชิ้นหนึ่งไปหาอุปกรณ์ระดับตำนานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะมาส่งต่อนะครับ เราต้องใช้อุปกรณ์ระดับตำนานที่เป็นเลเวลศูนย์เท่านั้นนะ นี่ อันนี้นะครับเราต้องเลือกอุปกรณ์ระดับตำนานที่เป็นเลเวลศูนย์นะครับ จากนั้นก็กดที่เพิ่มพลังอ่าข้างๆของ up level นะครับจะมีคำว่าเพิ่มพลังแบบส่งต่ออยู่เนาะกดเข้ามาเลย ตอนแรกอาจจะล็อกไว้อยู่นะครับ ให้ทุกคนถอดก่อนนะ ถอดออกจากตัวละครก่อนนะ นี่ จะเห็นได้ว่านี่ครับมันจะให้เราเลือกอุปกรณ์วัตถุดิบอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่มีนะ จริงๆมีแล้วนะครับ แต่เราต้องรอถอดก่อนนะ อุปกรณ์ระดับตำนานที่เราจะเอามาใช้เป็นวัตถุดิบนะครับ เราต้องเลือกอุปกรณ์ระดับตำนานที่เป็นเลเวลสิบห้าเท่านั้นนะ เลเวลสูงสุดเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปถอดก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะส่งต่อก็คือนี่ครับ หัวไม้หวานเจี๊ยบนี่จะมาส่งต่อให้กับหัวไม้อินทรีมรกตนะครับ อันนี้ผมก็ถอดก่อนนะ ถอดไปเลยนี่ จากนั้นเราเข้ามาต่อนะครับที่เพิ่มพลังแล้วก็เพิ่มพลังแบบส่งต่อเนาะอ่าตอนนี้เราสามารถเลือกอุปกรณ์ได้แล้วนะครับ นี่ เหตุผลนะครับว่าทำไมเราต้องเพิ่มพลังแบบส่งต่อเนาะก็คือบางทีอ่ะอุปกรณ์ระดับตำนานที่เราใช้อยู่ครับมันอาจไม่สวยนะ แต่มีค่าพลังที่มันสูงมากๆ สูงมากๆเนาะเราจึงจำเป็นที่จะต้องย้ายอุปกรณ์ระดับตำนาน คือบางทีอ่ะเรามีหัวไม้อุปกรณ์ระดับตำนานนะครับที่มีระยะการตีหรือว่าค่าสถานะมันสูงมากๆใช่ไหมแต่แต่มันไม่สวยครับ เราจึงอยากให้ค่าสถานะของอุปกรณ์ระดับตำนานชิ้นเนี้ยไปอยู่กับอุปกรณ์ระดับตำนานอีกชิ้นหนึ่งที่แบบมันสวยกว่าครับ เห็นภาพไหมยกตัวอย่างเหมือนของผมเลยนะครับ ตอนนี้หัวไม้หวานเจี๊ยบของผมเลเวลสิบห้านะครับ แต่มันไม่สวยอ่ะ มันไม่สวยใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าผมจะย้าย ผมจะย้ายหัวไม้หวานเจี๊ยบของผมอ่ะไปยังอินทรีมรกตนะครับ เพราะอินทรีมรกตมันสวยมากๆเลยนะ อุปกรณ์ระดับตำนานชิ้นเนี้ยมันสวยมากๆเลยนะครับอ่า คลิปเนี้ยผมจะไม่ได้มาอธิบายอย่างเดียวนะครับ แต่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ แต่แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าการเพิ่มพลังแบบส่งต่อ คนส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำกันนะครับ เขาจะไม่ทำกันเลยนะ คือแบบมันใช้วัตถุดิบเปลืองมากๆเลยนะครับ วัตถุดิบอันเนี้ยก็คือคู่มือเพิ่มพลังแบบส่งต่อเนี่ย คือแบบอันเนี้ยมันมีราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ มันซื้อไม่ได้ด้วยเพชรก็จริงครับ แต่มันต้องสะสมการใช้เพชรนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ คู่มือการเพิ่มพลังแบบส่งต่อนะครับ หาได้จากไม้สะสมนะไม้สะสมนี่คืออันนี้เลยนะครับ นี่มีราคาอยู่ที่ หกพัน เพชรนะครับ ไม่ใช่แบบเพชรที่เราใช้ประจำนะ แต่เป็นไม้สะสมเพชรนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันมีราคาสูงมากๆเลยนะ หกพัน อันเนี้ยมีค่าเท่ากับ หกหมื่น เพชรเลยนะครับ หกหมื่น เพชรเลยนะสำหรับคนที่ไม่เติมอ่ะไม่เติมเลยคือแบบ หกหมื่น เพชรนี่มันโคตรเยอะเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบเติมบ่อยๆอ่ะคู่มือเนี้ยก็อาจจะถูกนะครับ อาจจะถูกสำหรับเขานะสำหรับคนที่ไม่เติมเลย ผมคิดว่าอันเนี้ยมันแพงมากๆเลย มันไม่คุ้มต่อการเอามาย้ายค่าพลังเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเพชรอันเนี้ยที่เราจะซื้อ หกพัน เนี่ยเราต้องสะสมไม้ประมาณ หกหมื่น เพชรเลยนะครับ เราต้องใช้เพชรไปทั้งหมด หกหมื่น เพชรเลยนะครับสำหรับผมผมคิดว่ามันเยอะมากๆเลยนะ แต่ผมจะเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ ผมจะเสียสละครั้งยิ่งใหญ่เพื่อให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าการเพิ่มพลังแบบส่งต่อมันทำยังไงอ่างั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย นี่นะครับ หมดไปแล้วนะครับ ไม่สะสมของผม เหลือตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เองนะ ไม่เป็นไร เราจะมาทำให้ทุกคนดูเนาะ นี่กลับมาที่อุปกรณ์ของเราต่อนะครับ อ่า ผมเลือกหัวไม้อินทรีมรกตเลยนะ นี่เพิ่มพลังแบบส่งต่อ อ่า แล้วก็เลือก นี่ อ่า ทุกคนดู นี่นะครับ มาพูดกันอีกรอบนะว่ามันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างเนาะ ก็คืออย่างแรกนะครับ ให้เราเลือกอุปกรณ์เหล่าตำนานที่เป็นเลเวลศูนย์ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็วัตถุดิบของเราก็คืออุปกรณ์เหล่าตำนานที่เป็นเลเวลสิบห้าอีกหนึ่งชิ้นเนาะ เพื่อแลกเปลี่ยนค่าพลังกัน อ่า จากนั้นก็ต้องใช้คู่มือเพิ่มพลังแบบส่งต่อ หนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ยมีมูลค่าเกือบ หกหมื่น เพชรเลยนะ หกหมื่น เพชรเลยนะ คือโคตรแพงนะครับ แต่ผมจะมาทำให้ทุกคนดู ผมยอมเสียสละ หกหมื่น เพชรของผมเลยอะให้ทุกคนดูอะให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ อ่า จากนั้นก็ต้องใช้เงินอีก สองแสน โกนะครับ สองแสน โกนี่ก็ ก็ไม่แพงเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มย้ายค่าพลังเลยครับ นี่ทุกคนจะเห็นนะว่าการย้ายค่าพลังนี่ ตอนนี้หัวอินทรีย์มรกตของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเราย้ายค่าพลังแล้วเพิ่มพลังแบบส่งต่อแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็น สองร้อยสิบสอง ทันทีเนาะ และการตีของผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เลยนะ ว้าว เยอะมากเลยนะ พร้อมแล้วนะ นี่ พร้อมแล้วนะ ไป กดไปเลย กดไปเลยทุกคน โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เลเวลสิบห้า แล้วนะครับ นี่ อ่า ตอนนี้หัวไม้อินทรีมรกตของผมก็อยู่ที่เลเวลสิบห้า แล้วนะครับ เอามาใส่ดูเนาะว่าจะสวยแค่ไหน โอ้ ก็สวยอยู่นะครับ นี่ทุกคนนี่ ในตาเป็นสีเขียวด้วยนะ โคตรสวยเลยอะ แต่ก็เจ็บนิดนึงเลยครับ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
คือเราต้องใช้มูลค่า หกหมื่น เพชรเลยนะ ก็เจ็บอยู่นิดนึงนะครับ นี่ แต่ก็มาทำให้ทุกคนดูเนาะ อ่ะ อันนี้เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากเลยนะครับ นั่นก็คือหัวไม้หวานเจี๊ยบผมได้หายไปแล้ว หายไปแล้วครับทุกคน คือแบบเพิ่มพลังแบบส่งต่อเสร็จปุ๊บหายไปเลยอ่ะ นึกว่าจะเหลือให้เราอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าทำไมทุกคนส่วนใหญ่เขาถึงไม่ทำกัน แต่ผมเลือกที่จะทำให้ทุกคนดู ก็เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนน่ะได้รู้นะครับว่าการเพิ่มพลังแบบส่งต่อคืออะไร ให้ผมเจ็บคนเดียวก็พอนะครับทุกคน อุปกรณ์หัวไม้หวานเจี๊ยบของผมได้หายไปแล้ว หายไปจริงๆนะครับทุกคน ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับการมาเพิ่มพลังแบบส่งต่อมาอธิบายให้กับทุกคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าการเพิ่มพลังแบบส่งต่อคืออะไร แล้วก็ย้ำนะครับว่าทุกคนไม่ควรมาทำตามผมนะ คือแบบ มันเสียดายมากๆเลยครับ เสียดายทั้งอุปกรณ์เหล่าตำนาน และยังเสียดายไม้สะสมเพชรของเราอีกนะครับเออหกพันเพชรของเราหายไปแล้ว <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ